สบายดีจ้า วันนี้เราจะมาทำห่อข้าวต้มนะจ๊ะ ก่อนจะห่อข้าวต้มเราต้องเอาใบตองไปตากแดดก่อนเด้อ นี่คือใบตอง ตากแดดแล้วก็มาเช็ดให้สะอาด แล้วก็เราก็จะไปห่อข้าวต้มกันนะจ๊ะ อันนี้คือวิธีเช็ดใบตองนะจ๊ะ เช็ดแบบนี้กัน เราจะเอาผ้ามาเช็ดให้มันสะอาด แล้วก็สีตองจ้ะ แล้วเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปตัดใบตองนะจ๊ะ ตัดให้มันเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้ มันจะมีปลายนิดนึง เวลาเราห่อแล้วมันจะสวย ตัดนี้ นี่ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ใบตองห่อข้าวต้มมัด สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำข้าวต้มมัดดูนะคะ มาดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีถั่วลิสงต้มนะคะ กล้วยน้ำว้าสุกค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ เราเอาไปแช่ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ ใบตองนะคะ ใบตองที่เราตัดไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปล้างข้าวเหนียวนะคะ ไปดูกันเลย เราก็จะล้างข้าวเหนียวใส่ตะแกรงเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำนะจ๊ะ แล้วมันก็จะไม่เหม็นเปรี้ยวด้วย เราก็จะฉีดน้ำผ่านนะคะ เพื่อให้ล้างข้าวเหนียวเพื่อให้มันไม่เหม็นเปรี้ยวค่ะ ก็ล้างให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ สะบัดสะบัดนิดนึงค่ะ สะเด็ดน้ำปุ๊บเราก็ใส่ในกะละมังเดิม เพื่อที่จะไป ผสมกับถั่ว ไปดูกันเลย เราก็จะใส่ ถั่วลิสงลงไปนะคะ ถั่วที่เราต้มแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เกลือช้อนหนึ่ง คนให้เข้ากันกับข้าวนะคะ เพื่อที่มันจะไม่จืดไป แค่นี้เองค่ะ ส่วนผสมแค่นี้เองแล้วก็เสร็จแล้ว ดูเหมือนถั่วน้อยไปนะ เพิ่มถั่วอีกนิดนึง เติมเกลืออีกนิดนึง เติมเกลืออีกนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่จืด ก็คนให้เข้ากัน แล้วเราก็จะไปห่อ นี่แค่นี้เองจ้ะ ข้าวต้มมัดง่ายๆ เราจะใช้ตอกนะคะ มัดเราไม่ใช้เชือกฟาง เราใช้ตอก ตอกเราต้องนำไปแช่น้ำก่อนนะคะ เพื่อตอกมันจะได้นิ่ม และมันจะมัดได้ค่ะ ไปทำกันเลย เราไปห่อกันเลยนะคะ เราต้องตักข้าวเหนียวใส่ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กล้วยลงไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาข้าวเหนียวปิดอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จับตองเข้ากันนะคะ แล้วก็ม้วนม้วนลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับเก็บนิดนึง นี่ข้าวก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จับก้นมัน ม้วนเข้า นี่ค่ะ หน้าตา ประมาณนี้ นะคะทำอันต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม หลังจากเราห่อเสร็จแล้วเราก็จะไปมัดกันแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า เราจะมาทำการมัดเลยนะจ๊ะ เพราะมันคือข้าวต้มมัดค่ะ เราต้องมัดให้มันติดกัน เราใช้ตอกมัดนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ได้แล้วค่ะข้าวต้มมัดหนึ่งมัดค่ะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยหนึ่งมัด มัดต่อไป เราใช้ตอกมัดนะคะ นี่ค่ะมัดที่สอง ข้าวต้มมัดนะคะ สองมัดค่ะ มัดที่3กันเลย ง่ายๆนะคะ ช่วงอยู่บ้านโควิดทำกินได้ค่ะ ช่วงนี้ไม่ควรออกข้างนอกบ้านนะคะ เราต้องอยู่บ้านเพื่อชาติค่ะ 3มัดแล้วค่ะ 4ตอนนี้เราก็มัดใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมัดเสร็จแล้วเราก็จะนำไปต้มค่ะ ต้มก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ1ชั่วโมงก็สุก นี่ข้าวต้มมัดเราก็มัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปต้มกันเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ข้าวต้มมัดนะคะ นี่คือข้าวต้มมัดฝีมือ หนูเอง ตอนนี้เราต้มน้ำไว้แล้วนะคะ น้ำกำลังเดือด เราหยิบลงไปเลยนะคะ ว่าทั้งหมดได้กี่ห่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทั้งหมด 8 มัดนะคะ เราก็จะต้มไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราจะมาดูกัน ว่าจะสุกไหม ตอนนี้ก็ 7:55 นาทีนะคะ เดี๋ยว 9:55 นาทีเรามาดูกัน เดี๋ยว 3 ทุ่ม เรามาดูกันว่าจะสุกไหม หม้อกำลังเดือดนะคะ รออีก 1 ชั่วโมงเราค่อยมาลุ้นกันนะคะว่าสุกไหม เราจะมาดูข้าวต้มมัดเรานะคะ 1 ชั่วโมงผ่านไป ว่าจะสุกไหม เราต้มเวลา 8:55 นาทีตอนนี้ เราต้มไปตอน 7:55 นาทีตอนนี้ก็ 8:55 นาทีกำลังจะ 9 โมงเดี๋ยวไปดูกันว่าสุกไหม ครบ 1 ชั่วโมงผ่านไป ไปดูกันเลย ร้อนมากเลยนะคะ มันร้อนนะคะ ร้อนค่ะ ร้อนค่ะ แกะออกมาเตรนสุกแล้วค่ะ นี่ หน้าตานางดีมาก หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ หน้าตานางจะดูดีมาก เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังของนาง กลับด้านให้ดูด้านหลังนะคะ นี่ สุกเรียบร้อย นี่กล้วย มันยังไม่เซ็ตตัวนะคะ เพราะมันยังร้อนอยู่เราเพิ่งเอาออกมา ชิมเลย อร่อย เสร็จแล้ว ข้าวต้มมัด เสร็จแล้วค่ะข้าวต้มมัดหนู